เสียงมันดังปั้งปั้งป้าก็หันไปดูเพราะมันอยู่ตรงกับหน้าร้านมันกระแทกกับขอบ ถนนนะทางบนน่ะแล้วมันก็ฟาดพลิกลอยหล่นลงมา
วิ่งมาเสียงมันเอียดมาเลยแล้วเบียดมากับราวปูนแล้วก็ถลายลงมาแล้วก็หัวทิ่มลงมาแค่นั้นเองแล้วรถตู้ก็มาพอดีกระเทือนขวัญเลยอ่ะกลัวเลยอ่ะป้าแบบตกใจร้องอ่ะป้าดูปุ๊บแล้วมันแบนมันเรียบเลยป้าก็หันไปข้างหลังร้านเลยไม่ดูอีกเลยอ่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์เขาชนกับราวสะพานก่อน เขามาเร็วกว่าเขาชนราวสะพานตู้มาถึงพลิกลงมา
เมื่อเวลา 15:10 น.ของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2557 เกิดอุบัติเหตุตู้คอนเทนเนอร์ขนไม้พยุงหนักกว่า 40 ตัน หลุดจากแท่นตัวพ่วงขณะกำลังเลี้ยวโค้งบนสะพาน บริเวณท่ารถบ้านนา ฝั่งตรงข้ามห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตู้ดังกล่าวจึงหล่นทับรถตู้โดยสารสาธารณะสายรังสิตอยุธยา ส่งผลให้คนขับรถตู้ดังกล่าวเสียชีวิตทันที ซึ่งเหตุการณ์นี้เปรียบเสมือนฝันร้ายของคนในครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักอย่างไม่มีวันกลับ ถึงแม้นายพิษณุทิมทองมากอายุ 28 ปี พี่ชายของผู้เสียชีวิต จะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถทดแทนสิ่งที่ต้องสูญเสียไปได้
คือเขาเป็นเด็กที่กตัญญูขยัน แต่พอมาเกิดเหตุปั๊บเนี่ยมันก็ ครอบครัวก็รับไม่ได้นะ คนเดียวเสียชีวิตถูกไหมแต่ว่า คนที่ตายทั้งเป็นคือพ่อแม่ญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอา เหมือนตายทั้งเป็น คือเขาเป็นลูกชายคนเดียวเขามีคนเดียวของพ่อเขา มันก็เหมือนกับว่าพ่อเขาก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่า อะไรมันได้ตายจากเขาไป หัวใจที่เขามีอยู่เนี่ยก็ตาย
จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุของรถบรรทุก 10 ล้อปี 2556 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม มีจำนวน 946 ครั้ง และ20%ของอุบัติเหตุรถบรรทุกคอนเทนเนอร์ มาจากสภาพของรถและถนนที่ไม่สมบูรณ์ โดยนายสหทัศน์นาคทองคำอายุ 38 ปี พนักงานการตลาดและทรัพย์สิน 6 สำนักงานขนส่งคอนเทนเนอร์การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ให้ข้อมูลว่า วิธีการล็อกจะต้องหมุนยึดกับตัวรถโดยเจ้าหน้าที่ของแต่ละบริษัทจะเป็นผู้ล็อกเอง
การขนขึ้นของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของแต่ละบริษัทนะครับมาล็อกตู้เดินล็อกตู้แต่ละตู้อีกทีหนึ่งพอคอนเทนเนอร์มาวางบนแคร่นะครับแคร่ของรถไฟมันจะมีลักษณะของเดือยล็อกเหล็กครับมันจะหมุนล็อก มันบิด
ถึงแม้จะมีการตรวจเช็คความปลอดภัย แต่ความเสียหายเมื่อเกิดอุบัติเหตุนั้น ส่วนหนึ่งยังมาจากความมักง่ายของผู้ขับขี่ ซึ่งสอดคล้องกับการให้ข้อมูลของนายสหทัศน์นาคทองคำอีกว่า ผู้ขับรถขนส่งปลดล็อกตู้ เนื่องจากเพื่อให้ตนเองปลอดภัย
มันน่าจะมาจาก ความมักง่ายของคนขับมากกว่า เพราะว่าโดยทั่วไปแต่ละบริษัทก็จะมีระบบความปลอดภัยของเขาอยู่แล้ว อาจจะเป็นสาเหตุของเขาเองอ่ะคือ ป้องกันตัวเอง เพราะว่าถ้าเราล็อกตู้ไว้กับแค่เมื่อรถมันพลิก มันก็จะพลิกทั้งรถเขาอ่ะเขาอาจจะบาดเจ็บ แต่ถ้าเขาไม่ล็อก ก็อาจจะหล่นแค่ตู้ รถเขาก็ไม่รับความเสียหาย
ขณะที่เสียงสะท้อนจากผู้ขับขี่รถขนส่งคอนเทนเนอร์ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ต้องมีการล็อกตู้ทุกครั้งก่อนออกรถตามกฎระเบียบของบริษัท
ตู้นี้ก็ต้องเช็คอะครับ เพราะว่า มันจะมีหูล็อกอยู่ เวลาเขาเอาท็อปยกใส่แล้วเราต้องปิดสวิตช์ล็อก
ไม่ตรวจนี่ก็โดนทางหลวงแล้วถ้าเขารู้เขาขี่ตามหลังมาเขาเห็นเราไม่ล็อกตู้นี่ก็โดนละ
ก็คือล็อกให้มันดี ก็ตามระบบหรือระเบียบของ บริษัท
เช่นเดียวกับผู้ใช้รถใช้ถนนที่ต้องการให้มีการกวดขันอย่างเข้มงวด กับผู้ขับขี่รถขนส่งคอนเทนเนอร์เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน
ล็อกให้ดีอะค่ะ ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ เพราะว่าที่มันร่วงมานี่คือเขาไม่ได้ล็อกเขาวางไว้เฉย
รู้สึกต้อง แบบว่าให้เขา safe กว่าเดิมเลยทำ ล็อกดีๆ ตกใส่รถใครก็มันไม่ดีอะ
ถ้าล็อกมันจะปลอดภัยกว่านะคิดว่าอย่างนั้นมันก็ไม่เคลื่อนนะ ไม่ขยับไปไหนนะ
ความปลอดภัยบนท้องถนนสาธารณะคงไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกฝ่าย ที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขปัญหา และลดคราบน้ำตาจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ซ้ำไปซ้ำมา ให้บรรเทาเบาบาง